สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ สำหรับวันนี้ นะคะครูมีภาระงาน ให้นักเรียนทำ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะคะแต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าภาระงานคืออะไรเรามาเรียนรู้เนื้อหากันก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นนะคะวัฒนธรรมมีความสำคัญอย่างไร นะเราไปดูกันค่ะ วัฒนธรรมนั้นถือเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมานะคะตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะอิทธิพลที่มีผลต่อวัฒนธรรมก็คือเรื่องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพิธีกรรมต่างๆรวมถึงการแต่งกายค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลให้วัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันนอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีกค่ะ เรื่องอื่นๆที่ว่าก็คือลักษณะทางภูมิประเทศนะคะ ในกรณีที่เราอยู่ในภูมิประเทศที่แตกต่างกันก็จะทำให้วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเราแตกต่างกันไปด้วยรวมถึงสภาพลักษณะภูมิอากาศ นะคะแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติก็จะทำให้เกิดความหลากหลายและเกิดความแตกต่างกันทาง วัฒนธรรมนะคะ ภาคแรกค่ะคือภาคเหนือลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะส่วนใหญ่เป็นทิวเขาเป็นแอ่งที่ราบระหว่างเขามีป่าไม้มากมายมีผู้คนอาศัยอยู่สองกลุ่มคือ ชาวเขาเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่บนทิวเขาซึ่งมีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่เป็นลักษณะของตนเองมีภาษามีการแต่งกายและมีพิธีกรรมทางศาสนาที่แตกต่างกันและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบระหว่างเขาประชากรส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพการเกษตรนะคะโดยเฉพาะบริเวณที่ราบจะมีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูกลักษณะอากาศจะมีอากาศหนาวเย็นผู้คนจึงสร้างบ้านเรือนที่มีช่องลมน้อยสวมใส่เสื้อผ้าหนาเพื่อปกป้องนะคะตัวเองจากความหนาวเย็น นะคะชาวไทยในภาคเหนือส่วนใหญ่จะพูดภาษาที่เรียกว่าคำเมืองโดยเฉพาะจะมีสำเนียงที่แตกต่างกันไปตามพื้นที่แต่ละจังหวัดนะคะมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะมีการเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามีวัฒนธรรมในการรับประทานอาหารที่คล้ายกับคนอีสานนะคะคือรับประทานข้าวเหนียวปลาร้านะคะมีวิธีการปรุงอาหารที่นิยมรับประทานก็คือเป็นอาหารจำพวกต้มปิ้งหรือหมกค่ะ ผ่านไปนะคะสำหรับภาคเหนือต่อไปเรามาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ลักษณะทางภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่เป็นที่ราบและที่ดอน ดินส่วนใหญ่เป็นดินทราย ซึ่งมีคุณสมบัติคือไม่กักเก็บน้ำ รวมถึงธาตุอาหารต่างๆในดินมีน้อย จึงทำให้เพาะปลูก พืชที่ต้องการน้ำน้อยได้ดี นอกจากนี้ยังเลี้ยงสัตว์ ลักษณะภูมิอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อน แห้งแล้ง ผู้คนส่วนใหญ่จึงเลือกที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ราบลุ่มน้ำ ซึ่งยังชีพและก็ทำการเกษตรในการปลูกข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก ชาวไทยอีสานจะประกอบด้วยชนเผ่าที่มาจากหลายกลุ่มเช่น ไทยอีสาน ชาวลาว ชาวส่วย ภูไทย กะโซ่ ซึ่งจะมีศิลปวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลาย มีลักษณะเฉพาะตนที่แตกต่างไปในแต่ละท้องถิ่น ประเพณีเกิดจากความเชื่อ ค่านิยม หรืออิทธิพลทางศาสนา โดยเฉพาะนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมที่ถูกจัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพ มีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น การสู่ขวัญ การจุดบั้งไฟเพื่อขอฝนจากพญาแถน นะคะ การแห่เทียนพรรษา นอกจากนี้นะคะ ยังมีประเพณี 22 คอง 14 ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติในรอบ 12 เดือนของในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ซึ่ง เพื่อให้เกิดความสุขและความสบายใจนั่นเองค่ะ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เรามาต่อกันที่ภาคกลาง นะคะ ลักษณะทางภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มนะคะ มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่ราบภาคกลางจะเป็นแหล่งการเพาะปลูกที่สำคัญของประเทศ ในอดีตนะคะ ประชากรมักจะสร้างบ้านเรือนริมแม่น้ำนะคะ โดยการยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม บางส่วนสร้างบ้านในน้ำที่เรียกว่าเรือนแพ ปัจจุบันมีการตั้งหลักนะคะ กระจาย ไปตามพื้นที่ต่างๆมากขึ้น เนื่องจากมีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกขึ้นนั่นเอง ลักษณะทางภูมิอากาศ ภาคกลางมีสภาพอากาศที่ร้อนชื้น บริเวณตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นนะคะ ในฤดูหนาว ภาคกลางประชากรส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเนื่องจากเป็นที่ตั้งของเมืองหลวง ก็คือกรุงเทพมหานคร และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ จึงทำให้ผู้คนจากหลากหลายภูมิภาคย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่รวมกัน ทำให้เกิดสังคมที่มีวัฒนธรรมผสมผสานหลากหลายค่ะ คนในภาคกลางจะมีวัฒนธรรมที่สืบเนื่องมาจากการทำการเกษตร เช่น การลงแขกเกี่ยวข้าว การบูชาพระแม่โพธิ์ศพ คนภาคกลางนิยมบริโภคข้าวเจ้า การรับประทานอาหารก็จะจัดเป็นสำรับ มีรสชาติที่หลากหลาย เช่น ต้มยำ แกงเขียวหวาน ผัดไทย โดยเฉพาะต้มยำกับผัดไทยนะคะ เป็นอาหารที่ชาวต่างชาติมีความนิยมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถัดจากภาคกลางนะคะก็จะเป็นภาคใต้ เราลงสู่ภาคใต้กันเลย ลักษณะทางภูมิประเทศของภาคใต้นะคะ จะมีทิวเขาสูงอยู่ตอนกลางของภูมิภาค มีชายฝั่ง ทะเลนะคะ ประกบทั้งสองด้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรและการเพาะปลูกค่ะทำการประมงและก็เลี้ยงสัตว์น้ำอาชีพด้านการบริการการท่องเที่ยวนะคะ อาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ได้จากทะเล นิยมตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่อ อุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็เพื่อใช้เป็นเส้นทางในการสัญจร ลักษณะทางภูมิอากาศ ภาคใต้มีอากาศชื้น ฝนตกชุกตลอดทั้งปี เป็นเส้นทางของลมมรสุม คนใต้จึงไม่นิยมสร้างบ้านที่ยกพื้นสูง เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากลมพายุนะคะ อาหารใต้จะมีรสชาติโดดเด่น มีเอกลักษณ์ มีการนำเครื่องเทศมาใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร เนื่องจากในอดีตภาคใต้เป็นศูนย์กลางการเดินเรือ แล้วก็การติดต่อค้าขายกับประเทศจีน อินเดีย ชวา อาหารใต้จึงมีรสผสมผสานระหว่างอาหารไทยพื้นบ้าน อาหารจีน อาหารอินเดีย และอาหารชวาที่สามารถติดต่อค้าขายได้อย่างสะดวกนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื่องจากภูมิประเทศสามารถติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้สะดวก จึงมีการรับเอาวัฒนธรรมเข้ามา หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนาความเชื่อทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมประเพณีที่ผูกพันกับธรรมชาติ เช่น ประเพณีรับขวัญข้าว ประเพณีขวัญเรือ ประเพณีลอยเรือ ชาวเลค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทั้ง4ภาคที่ครูมานำเสนอนะคะ จริงๆประเทศของเรายังมีภาคอื่นๆอีกนะคะ แต่สำหรับนักเรียนให้รู้เกี่ยวกับเรื่องของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และก็ภาคใต้ก่อนค่ะ นะคะ ภาระงานที่ครูจะมอบให้กับนักเรียนในสำหรับ เรื่องนี้ก็คือให้นักเรียนนำเสนอความหลากหลายในท้องถิ่นของนักเรียนเองนะคะ นักเรียนต้องอัดคลิปแนะนำตัวเองว่านักเรียนมาจากพื้นที่ใด บ้านเกิดของนักเรียนอยู่ตรงไหน มีวัฒนธรรมอะไรที่นักเรียนภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเองนำเสนอคนละไม่เกิน1นาทีนะคะ ส่งใน Open Chat ของครูเหมือนเคยนะคะ อัดคลิปแนะนำตัวอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ บอกด้วยว่าตัวเองมาจากพื้นที่ไหนของประเทศไทยนะคะนำเสนอวัฒนธรรมที่บ้านเกิดของเราที่เราภูมิใจและอยากให้คนอื่นได้รับรู้เกี่ยวกับตัวเราค่ะ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมของตัวเองก่อนนำเสนอนะคะ เพื่อความถูกต้องแล้วก็เพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูลค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ